สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชื่อยายภานะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำตัวนะคะ อยู่จังหวัดลำพูนค่ะ วันนี้เปิดช่อง YouTube เป็นวันแรกค่ะ อยากขอกำลังใจกับเพื่อนๆด้วยนะ ก็ไปเรียนผู้สูงอายุมาค่ะ ไปพบกลุ่มผู้สูงอายุ ได้ไปเจอกับคุณแม่พวงแก้ว คุณแม่พวงแก้วกันแนะนำ ก็เลยอยากจะเปิดช่อง YouTube ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ แอบลงไปแล้วหนึ่งคลิปค่ะ คืออยากจะให้คุณแม่พวงแก้วสอนว่า ลงยังไง ลงคลิปยังไง ก็เลยไปถ่ายต้นไม้ใบหญ้า แถวแถวศูนย์การเรียนรู้นั่นแหละค่ะ แล้วตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้ว มาทำคลิปแนะนำตัวนะคะ จะเป็น EP ที่ 2 เนาะ ไปพบกลุ่มผู้สูงอายุด้วย เวลาว่างก็จะไปเรียนปักเย็บด้วยค่ะ ก็จะมีผลงานมาโชว์กับเพื่อนๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือกระเป๋าสะพายนะคะ กระเป๋าสะพาย อันนี้จะเป็นมะเขือแจ้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคอนโทรลน้ำทิพย์ค่ะ ตำบลที่อยู่นี่เขาเรียกว่าตำบลมะเขือแจ้นะคะ เขาก็เลยว่าจะให้เป็นอัตลักษณ์ทำอะไรดีนะ ที่ให้เป็นอัตลักษณ์ของตำบลเรา ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของมะเขือแจ้ค่ะ มะเขือแจ้ แล้วก็ตำบลมะเขือแจ้ก็จะมีดอยขะม้อค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอนโทรลใส่น้ำทิพย์ของดอยขะม้อค่ะ เพราะฉะนั้นตำบลมะเขือแจ้เราก็จะมีมะเขือแจ้แล้วก็คอนโทรลใส่น้ำทิพย์ค่ะ ที่เขาทางศูนย์การเรียนรู้กำหนดให้ว่าจะต้องทำสองสิ่งนี้ค่ะ สองอย่างนี้ อันนี้ดอกไม้นี่ก็จะเพิ่มมาเองค่ะ แบบน่ารักน่ารักค่ะ เพิ่มเอง ก็ต้องขอขอบคุณทางศูนย์นะคะ ที่เขาเปิดโอกาสให้เรามีความรู้ค่ะ ไม่เคยปักเย็บที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ ที่โชว์นี่คือโชว์สายกระเป๋านะคะ ไม่ใช่โชว์อันหน้ายายภานะ หน้ายายภาไม่มีอะไรหน้าโชว์ <laughs> <laughs> นี่ค่ะ กระเป๋ายาว แล้วก็ รูปหัวใจก็สำเร็จไปหลายอย่างแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจค่ะ นี่พวงกุญแจ ดอกทิวลิป เราก็สามารถเอาไปทำได้หลายอย่างนะคะ เอาไปทำเป็นโบผูกผมก็ได้นะ ส่วนนี้ก็รูปหัวใจ เราก็สามารถเอาไปทำเป็นพวงกุญแจก็ได้ เอาไปทำเป็นโมบายแขวนน่ารักน่ารักก็สวยนะคะ ก็ยังไม่หมดเลยค่ะ เอาไว้คลิปหน้านะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำตัวก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาโชว์ผลงานต่อ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ